จากกรมพละไปต่อกันที่อีกงานนะครับนี่เป็นศึกจักรยานหนูน้อยขาไถนะครับรายการนี้ชิงรางวัลถ้วยพระราชทานด้วยครับนี่คือรายการชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามสี่เป็นสนามสุดท้ายแล้วก็แข่งที่สวนกีฬากมลสุวินทวงศ์หนองจอกกรุงเทพนี่แหละได้รับเกียรติจากดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงพลเอกเดชาเหมกระศรีนะครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็ร่วมเป็นพิธีเปิดครับเลือกรุ่นที่น่าสนใจไล่เรียงไปเลยรุ่นเด็กเล็กเลย สองจุดหก ก็คือ สองขวบหกเดือนจนถึง สาม ขวบชายที่หนึ่งเด็กชายธนพลหนูทองครับนี่ได้แชมป์ประเทศไทยด้วยนะคะแนนรวม เจ็ดสิบแปด คะแนนได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับที่สองเด็กชายรณกรเพชรศรีช่วงและที่สามเด็กชายรณกรโลหะสุวรรณโหชื่อเหมือนกันเลยส่วนรุ่น สามจุดหนึ่ง สาม ขวบ หนึ่ง เดือนถึง สามจุดห้า ขวบ สาม ขวบ ห้า เดือนผู้หญิงนะครับที่หนึ่งเด็กหญิงพิญญาพัฒน์จินรัตน์นะฮะนี่ก็ได้แชมป์ประเทศไทยคะแนนรวม เจ็ดสิบแปด คะแนนนะครับได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพที่สองเด็กหญิงชินดาโควิสุทธ์และที่สามเด็กหญิงพันนิกาศักดิ์พานิชนี่ฮะ โอ้น่ารักมากนะครับส่วนโปรแกรมแข่งขันนะครับของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเสาร์ที่ หก พฤษภาคมนะครับจะเป็นสนามที่ หนึ่ง แข่งรูปแบบ pump track หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ก็สั้นๆนะฮะให้น้องๆแข่ง ส่วนสนาม สอง เจ็ด พฤษภาแข่งแบบ cross country นะครับ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะฮะในประเภท cross country แล้วก็ที่ สาม สนาม สาม นะครับวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนู่นเลย แข่งแบบ adventure สองร้อย เมตร สนาม สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แข่งแบบ Racing สองร้อยยี่สิบ เมตรครับ